ฮัลโหลเทสมะเขือเทศ นกกระจอกเทศ และชาวต่างประเทศ
Ladies, let, let, ladies, let, let, ladies, here we go. Baby, what you get your body from? Tell me what you get your body from. Baby, what you get your body from? Tell me what you get your body from.
I got it from my mama. I got it from
สวัสดีครับ พวกพี่นะครับก็เป็นตัวแทนของแต่ละ sec ปีสี่นะครับ ก็ใกล้จบแล้ว พี่ก็มีอะไรอยากจะกล่าวกับน้องๆซะหน่อย อ่ะเริ่มจาก
ครับ
พี่เบิร์ดกันดีกว่าพี่เบิร์ด
อ่ะเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าครับ
โอเค
อ่ะเริ่มจาก
พี่ชื่อแซมอยู่ปสองครับ
ส่วนพี่ก็ชื่อเบิร์ดนะครับ อยู่จัดหนึ่งครับ
พี่ชื่ออู๋ครับ อยู่จัดสองครับ
พี่ชื่อปูนครับ อยู่บริหารหนึ่งครับ
ก็ สิ่งที่พี่จะพูดวันนี้ครับก็คือ ก่อนที่พวกพี่จะจบไป พี่ว่าพี่จบแล้วครับ ก็คือ เรื่องหัวข้อที่พี่พูดคือเรื่องเพื่อนครับ พี่ไม่รู้หรอกครับว่าน้องมีเพื่อนมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญที่เราเรียนอยู่ที่นี่ก็คือ การมีเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนจะดีหรือว่าเพื่อนไม่ดี คนคนนั้นก็คือเพื่อนเราที่สำคัญครับ การทำงานทุกงานต้องอาศัยเพื่อน ที่พี่อยู่ที่นี่พี่มีเพื่อนมากมาย พี่มีเพื่อนทุก sec ไม่ว่าจะเป็นบหนึ่งบสองจัดหนึ่งจัดสองสิ่งเหล่านั้นพวกเพื่อนสอนพี่ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่ม พี่เรียนมาสิบปี พี่เกาะเขาตลอดพี่พูดจริงๆ ทุกเรื่องครับ ถ้าไม่มีเพื่อนพี่คงไม่มีวันนี้นะครับ ก็เพื่อนเราหาได้ทั่วไปนะครับ แต่เพื่อนที่ดี พี่ว่ามีไม่กี่คนครับ เราลองไปค้นหาดูครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นให้พี่แซมพูดเกี่ยวกับน้องๆสักนิดนึงครับ
ก็พี่นะ ฝากเป็นรายชั้นปีไปเลยแล้วกันนะ ปีหนึ่งพี่ฝากให้พวกเรารักกันเยอะๆนะช่วยกันทำงาน ฟังพี่เขาเยอะๆว่าพี่เขาทำงานมายังไง การทำงานมันก็ต้องมีการทะเลาะกันเป็นธรรมดา ถ้าทะเลาะพี่อยากให้เราเปิดใจคุยกันเยอะๆบ่อยๆจะได้เข้าใจกันดีกว่าเก็บไว้ ส่วนปีสองเป็นพี่คนไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เลิกยังไงล่ะ
ทำตัวเด็ก
เออทำตัวเป็นเด็กๆอ่ะ
ดมกาว
นั่นแหละ ทำงานให้มันแบบ เหมือนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ สอนน้องให้มันดีๆขึ้นอ่ะ เออ แล้วปีสามพี่ฝากดูแลน้องทั้งหมดด้วยนะ สอนน้องเยอะๆ เออ ขอบคุณครับ
ๆก็เรื่องกิจกรรมจบไปแล้ว ก็ขอเสริมเรื่องเรียนซะหน่อย เราเข้ามาอยู่ปริญญาตรีเนาะ เอ่อ หน้าที่หลักของเราก็คือเรียนพี่ก็ เอ่อเป็นเป็นห่วงน้องแล้วก็อยากจะ บอกน้องว่าการเรียนนี่สำคัญมากนะครับ พ่อแม่ รอวันที่เราจบออกไปเราได้ทำงานได้ถ่ายรูปใส่ชุดคุยกับเรา เราควรจะให้ความสำคัญกับมันในการเรียน ตั้งใจกับมันนะครับเรายอมลำบากตอนนี้ เพื่อที่จะไปสบายที่วันหน้า นะครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้ พี่ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับภาวะผู้นำแล้วกัน มันเป็นหัวข้อที่พูดค่อนข้างยาก แต่ว่าพี่ก็จะ พูดง่ายๆแล้วกันว่า การที่เราเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ภาวะผู้นำนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะ ได้ควรจะพัฒนามา เป็นเลเวลที่เราแบบว่าต้องเก็บเกี่ยว การเป็นผู้นำเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง หรือว่าไม่จำเป็นต้องให้ใครยกย่องนะครับ ทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงาน การเรียนเนี่ยครับ เราก็สามารถมีความเป็นผู้นำได้ เป็นผู้นำกลุ่ม เป็นผู้นำความคิด มีไอเดียดีๆ มีอะไรดีๆ เราก็สามารถแชร์กับเพื่อนแบ่งปัน เราก็จะเป็น เนี่ยแหละครับ เราก็จะมีภาวะผู้นำได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องการทำงานที่พี่ก็ได้กล่าวมาแล้วเนี่ย คนที่เป็นผู้นำเนี่ยคือคนที่ เหมือนกับ ต้องคอยรองรับอารมณ์ของทุกคนอะไรเงี้ย พี่ก็อยากจะฝากว่าถ้าเพื่อนน้องที่เป็นผู้นำหรือเป็นคนที่ทำงานทำอะไรผิดพลาด น้องๆ ที่คอยมองอยู่ เราก็ไม่ควรจะซ้ำเติมเขานะครับ เราควรจะ เห็นช่วยเหลือเขาเห็นใจเขาเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นคนที่เสียสละ
ช่วยเหลือ
แล้วก็ ก็สรุปแทนพวกพี่ๆที่เขากล่าวมาเหมือนกัน การเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง รุ่นพี่ รุ่นน้องของพี่เนี่ยที่กำลังจะเป็นพี่ต่อไปเนี่ย รุ่นพี่ที่ดีเราก็ควรจะให้ความเป็นกันเองกับน้อง เป็นที่ปรึกษาให้น้องได้ รุ่นน้องที่ดีนะครับ ก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไร ให้เกียรติพี่ตามสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะอยู่ร่วมกันได้ พี่เป็นกันเองกับน้อง น้องให้เกียรติพี่ ที่ภาคเราอยู่กันแบบว่าเป็นสังคมรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยก็ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้พี่ก็พูดไม่เก่ง ขอบคุณครับ
อีกสักหน่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเข้าแล้วกันนะ ก็ เสริมพี่ปูนนะครับว่า คนที่เป็นผู้นำนะ ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดเด่นที่สุด แต่คนคนที่เพื่อนๆนะเชื่อใจแล้วก็ สนิทใจที่จะทำงานด้วยแล้วก็สามารถดึงคนมาทำงานร่วมกันได้ นะเพื่อเป้าหมายที่ต้องการแล้วก็อย่างที่สองฝากให้น้องที่จะขึ้นเป็นพี่ในปีหน้านะครับ คนที่เป็นพี่ ไม่ใช่คนที่จะชี้นิ้วสั่งคนอื่นได้แต่เป็นคนที่จะคอยสอนน้องดูแลน้องนะครับแล้วก็ให้อภัยเมื่อน้องทำผิดพลาดแล้วก็บอกข้อที่ควรปรับปรุงให้แก่น้องนะครับฝากตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พวกพี่นะครับ Room BM หกขีดหนึ่ง วันนี้ก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆก่อนพี่จะจบมามอบให้น้องๆนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่เบิร์ดครับ
ก็วัน ฮัลโหลเชฟ ก็วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงรัก มอบให้กับน้องๆปีหนึ่งปีสองปีสามครับ หรือว่าน้องๆของพวกพี่ทุกๆคนนะครับ เพลงนี้เพลงรักออกจากใจของพวกพี่ที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนครับ พวกพี่รักน้องทุกๆคนครับ
เมื่อฝนตกตอนหน้าแล้ง เมื่อเห็นสายรุ้งขึ้นกลางใจ เมื่อลมหนาวเดือนเมษา เมื่อใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีแรง เหมือนคนหลงทางก็เพิ่งรู้ใจ เมื่อได้ยินคำที่วันวานเหมือนเรานั้นกลายเป็นกิ่งไม้ ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งใด จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง กลัว ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ ให้เธอรู้ แต่ไม่รู้เธอก็คง ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่กว่าข้าวทอง ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ไม่รู้จะใคร ยังไงอีเจเจสิคาบี อีเจอีเจ ว่ารักคืออะไร